ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มารับชมรับฟัง ช่องของแม่หมอหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่หมอมาอัดคลิปต่อเนื่องสำหรับ ชาวราศีพิจิกนะคะ ในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 63 นี้เป็นเช่นไรนะ ซึ่งแม่หมอแบ่งวันที่จากราศี ตามแบบศาสตร์นิรายนะนะคะเพื่อนๆ คือผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงความรักความสัมพันธ์นี้เป็นเช่นไรนะ แม่หมอขอ อธิษฐานจิต ให้พลังงานหน้าไพ่ที่แม่หมอเลือกตรงกับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะ พลังงานหน้าไพ่ที่แม่หมอเลือก อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นพลังงานแบบไวเวอร์ซ่า เหตุการณ์สถานการณ์อาจจะเกิดฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ แม่หมอ ขอ ขยาย ตัวตนความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพิจิกดูซิว่า ตอนนี้ตัวตนของชาวราศีพิจิกเป็นเช่นไรนะ สถานการณ์ความรักเดือนพฤศจิกายน ใบแรก King of Pentacles ใบที่ 2 King of Cup นะ ใบที่ 3 Strength Strength เข้ามาบอกอะไรกับเรา ใบที่ 4 Ace of Pentacles 1 เหรียญ นะ เพื่อนๆชาวราศีพิจิกคะ ใบสุดท้าย King of Wands สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพิจิก พลังงานหน้าไพ่ที่แม่หมอเห็นนะ เขาบอกว่า ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพิจิกคะ คุณ กับคนรักของคุณ เขาเรียกว่าเบื้องบนสวรรค์ เขาหยิบยื่นมือมาที่จะมอบเหรียญให้คุณ เหมือนรักครั้งนี้มีการเริ่มต้นที่ดี ได้ความรักที่ดี ความรักที่มั่นคง แต่ไฉนเล่าความรักที่ เราจะหยิบยื่นทั้งถ้วยทั้งเหรียญ คือเรา และชายคนที่เรารักมีความรักมีความสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน คือรักกันช่วยให้งานและเงินไปในทิศทางที่ดี เหมือนเรามีความรัก เรา การงานการเงินเราก็ดีขึ้น เหมือนชายคนที่เรารัก เขารักเรา เขาก็จะมามอบสิ่งดีๆให้เรา ให้เงินให้ทองเราใช้อยู่ประจำเลย แต่ระยะเวลาที่ผ่านมาที่ยาวนาน เราเป็นเหมือน Queen of Wands เราอยู่ในสภาวะที่ รออยู่นานและฉันรออยู่ตรงนี้ ความรักเจ้าขา มาถึงฉันหรือยัง ตอนนี้ณตอนนี้ฉันก็อยู่แบบนิ่งๆเงียบๆ เขาเรียกว่า นั่งอยู่บนบัลลังก์อยู่อย่างสวยงาม คุณเป็น ท่านหญิงที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในความรักมากๆเลย แต่สถานการณ์ความรักชาวราศีพิจิก เขาบอกว่าความรักครั้งนี้ สเตรงมาบอกว่าทำไมมันเหนื่อยจังเลย ฉันรักกับชายคนนี้ ทั้งที่ว่าเขาให้ความช่วยเหลือ เราได้ในทุกเรื่อง คุยกันรู้เรื่องในทุกเรื่อง ได้รับความช่วยเหลือทั้งด้านการงาน การเงิน ทำให้เราดีขึ้น ชีวิตเราดีขึ้น แต่ทำไมความรักครั้งนี้ เราถึงได้เหนื่อยขนาดนี้ เห็นไหมคะ สเตรง สัตว์ตัวนี้คือสิงโต เขาเป็นสัตว์ที่ มีความ เขาเรียกว่า คนละสายพันธุ์ คนละสปีชีส์ แต่ทำไมนางฟ้าถึงได้ลงมาใช้มือลูบคลำสิงโตตัวนี้อย่างอ่อนโยนอย่างมีเมตตา ความรักครั้งนี้ก็เช่นกัน เราต้องใช้ความเมตตา ความเข้าอกเข้าใจ คนรักของเรานะ แล้วเราจะได้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ แม่หมอขอขยายตัวตน คนที่ชาวราศีพิจิกรักซิว่า เป็นเช่นไรนะในเดือนพฤศจิกายนนี้ ใบแรก The Chariot เขาบอกว่าคนรักชาวราศีพิจิก เป็นคนที่ เขาดูเข้มแข็งข้างนอกนะ แต่จิตใจเขาอ่อนแอ จิตใจเขาอ่อนโยน The Chariot มาบอกว่า นะ ภาพใบนี้เขาเป็นเหมือนนักรบ แต่นักรบคนนี้ภายใต้ชุด เครื่องแบบ ที่ดูขึงขังดูจริงจัง แต่เขาข้างในนี่เขาเป็นหญิง แต่เขาเป็นคนที่มีความน่ารักนะ เห็นว่าอย่างนั้น คนที่ชาวราศีพิจิกหลงรักนี่ เขาเป็นคนที่ข้างนอกดูแข็งกระด้าง แต่จริงๆเขาเป็นคนจิตใจอ่อนโยน เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่มีเมตตานะ แต่ภายนอกเขาต้องแจ้งทำอย่างนั้นให้ผู้คนมองภาพเขาเป็นแบบนั้นนะคะเพื่อนๆ ส่วนใบที่สอง สองดาบ สองดาบมาเสริมว่าชายคนที่เรารักเขาก็คิดเยอะคิดมาก รังเลในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกัน เขาคิดว่าเราจะรักเขาจริงหรือไม่ เขามอบทั้งความสัมพันธไมตรีที่ดี ให้ทั้งเงินทั้งทอง เสียสละทุกอย่างให้เรา แต่เขาก็มีความรังเล ยังคิดอยู่ในสองทาง จะซ้ายหรือขวา กำลังรอการตัดสินใจนะคะ เพื่อนๆชาวราศีพิจิกคะ เสริมด้วยไพ่ เจ็ดไม้เท้า เห็นไหม ความรักครั้งนี้มีปัญหาอุปสรรคมากมายทีเดียวเลย ชาวราศีพิจิก แต่คนรักของเรา เขาก็ไม่ยอมย่อท้อนะ พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรค แต่ลักษณะไพ่ของไม้เท้าเจ็ดนี้ รอเวลาหน่อยนะคะ การฝ่าฟันอุปสรรคของคนที่เรารัก ชาวราศีพิจิกคะ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะ แต่เขาจะ ชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้แน่นอนนะ แม่หมอขออธิบายตามหน้าไพ่แบบนั้นนะคะ The Fool ชายคนที่ชาวราศีพิจิกรัก หรือท่านที่เป็นท่านชายที่มารับชมคลิปนี้ ชาวราศีพิจิกคะ คนรักของคุณ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ใต้อำนาจ ไม่ชอบอยู่ใต้โอวาทใครนะ เขาเป็น The Fool นะคะ เขาชอบการอิสระ บางเรื่องเราพูดอะไรเขาเชื่อฟัง แต่บางเรื่องเขาไม่เชื่อฟังนะ แม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะ เสริมด้วยไพ่ The Lover ใบสุดท้าย แสดงให้เห็นว่า ชาวราศีพิจิกคะ คุณกับคนรักเป็นคู่กันตั้งแต่อดีตชาตินะ ไม่ใช่เจอกันเพียงชาตินี้ เขาเรียกว่า The Lover คำว่ารักแท้ ไม่ได้มีกันแค่ชาตินี้ คุณเจอกันตั้งแต่ครั้งแรก คุณรู้สึกสปาร์กกันทันที มีความผูกพันกัน ทั้งที่ยังไม่เจอตัวกัน บางครั้งความรักครั้งนี้ หากคุณติดต่อกัน ทางโลกโซเชียล ทางเดทออนไลน์ ติดต่อกัน ลักษณะนี้ยังไม่เจอตัวจริง แต่ทำไมมันถึงรู้สึกผูกพันกันขนาดนี้ เพราะคุณทั้งคู่เป็นคู่กันตั้งแต่อดีตชาตินะคะ แม่หมอบอกแบบนี้ตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ แม่หมอขอขยายความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อีก5ใบ ดูซิว่าสถานการณ์ความรักของชาวราศีพิจิก จะเป็นเช่นไรนะ ขอขยายอีก5ใบนะคะ ใบแรก The Moon สถานการณ์ความรักชาวราศีพิจิก ในลักษณะความรักครั้งนี้ มันเหมือนดูไม่ปลอดภัยเนาะ มันเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่ว่า ทำไมความรักของเรากับคนที่เรารัก มันดูอึมครึม เดอะมูนเป็นไพ่ของกลางคืน เป็นไพ่ของพระจันทร์ แต่สถานการณ์ที่ผ่านมานี้ มันมีลักษณะรับลมคมในอึมครึม แต่แม่หมอขอขยายเพิ่มอีกหนึ่งใบ Page of Swords แต่ปัญหาความรักครั้งนี้ คุณกับคนรักพร้อมที่จะฝ่าฟัน และพร้อมที่จะต่อสู้ไปด้วยกันใช่ไหมคะแม่หมอ เห็นไพ่ตามนี้เลย ใบที่3 King of Wands เห็นไหม ความรักครั้งนี้ต้องรอเวลาใช้เวลานิดนึง หากชายคนรักหรือหญิงคนที่เรารักพร้อมเมื่อไหร่ การติดต่อสื่อสารในเรื่องของความรัก จะเบ่งบานผลิ ดอกออกผลขึ้นมาทันทีเลยนะคะเพื่อนๆ รอเวลานิดนึงนะ เห็นไหมคะ ใบนี้ Justice ใบนี้มาเสริมว่า เป็นไพ่ตราชั่ง เป็นไพ่แห่งคุณธรรม ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในความรักของชาวราศีพิจิก หากที่ผ่านๆมา มันมีความอึมครึม หรือคบกันแล้วไม่ถูกเปิดเผย มีความลับ คุณทั้งคู่จะได้รับความเป็นธรรมนะ Justice มาบอกว่าคุณทั้งคู่ความลับจะได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ เสริมด้วยไพ่ของ8ไม้เท้าเห็นไหมคะ ความรักครั้งนี้หากเป็นความรัก ที่อยู่ห่างไกล ความรักที่อยู่ต่างแดน หรือความรักที่อยู่คนละจังหวัด ต้องมีการติดต่อสื่อสารกันเป็นหลัก นานๆเจอกันที แต่ความรักครั้งนี้ จะมีการเจริญเติบโต มีการผลิดอกออกผลอย่างแน่นอน คุณกับคนรัก จะได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะคะเพื่อนๆ แม่หมอขอไพ่เพิ่มอีก3ใบ เพื่อดูผลสรุปซิว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก บทสรุปเป็นเช่นไรนะ นั่น แม่หมอดีใจด้วยนะคะ คุณได้เดอะซันใบแรก เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับ ตามด้วย 8ถ้วย และ สี่ถ้วยนะคะเพื่อนๆบทสรุปของชาวราศีพิจิกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาบอกว่า สถานการณ์ที่ผ่านมา ความรักของชาวราศีพิจิก มันเหมือนเหนื่อยมากๆ ทุกข์ทรมานมากๆ กว่าเรากับเขาจะได้มาติดต่อสื่อสารสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน มามอบความรักให้กัน คุณอยากจะเดินหนีไป คุณอยากจะละวาง ไม่อยากจะเดินร่วมทางไปกับความรักครั้งนี้แล้วเห็นไหมคะ คุณเดินหันหลังให้กับถ้วยใบนี้ นะ และคุณ อยากจะคิดเดินหันหลังให้ ไม่อยากจะสานสัมพันธ์ความรักครั้งนี้อีกต่อไป แต่คุณ ยังอาลัยอาวรณ์ในความรักครั้งนี้ คุณยังลืมเลือนความรักครั้งนี้ไม่ได้ คุณยังทิ้งความรักครั้งนี้ไม่ได้ ความรักครั้งนี้ คุณยังเก็บกอดเอาไว้ คุณยังไม่ปล่อยวาง แต่บทสรุปของความรักชาวราศีพิจิกคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป The Sun มาบอกว่าความรักครั้งนี้ ของคุณกับคนที่คุณรัก คุณจะประสบความสำเร็จนะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับ เขาบอกว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ เหตุการณ์ร้ายๆในเรื่องของความรัก ความอึมครึม ความปิดบังซ่อนเร้น ความที่เรากับคนรักยังไม่ถูกเปิดเผย การคบกันที่ยังมีการปิดบังซ่อนเร้น ยังไม่มีการที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้รับรู้ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะได้รับการเปิดเผย ได้รับแสงสว่างเข้ามา ความอบอุ่น ความอุดมสมบูรณ์ จะเข้ามาสู่ตัวคุณนะคะ แม่หมอดีใจด้วยนะ แม่หมอขอขยาย สิ่งที่เหล่าบรรดาเทวทูตนางฟ้า เบื้องบนต้องการที่จะแนะแนวทางในเรื่องความรักให้แก่ชาวราศี พิจิก ขอ3ใบนะคะเพื่อนๆ Vacations ใบแรกเห็นไหม เขาบอกว่าให้ชาวราศีพิจิกหาความสนุกสนาน หาโลเคชั่น เดินทางไปในท่องเที่ยวในสิ่งที่ธรรมชาติที่สวยงาม ปล่อยวาง ให้สมองเราได้พักผ่อน ประมาณนั้นเองนะ ตามด้วย Dream Believe in your dream ใบนี้เขาบอกว่าเราอย่าหยุดในความฝัน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ใบที่3 Improperty Security เห็นไหมคะ เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เรา ต้องการ รอให้เกิดปาฏิหาริย์ รอให้ตัวเรามีศักดิ์ศรีเขาเรียกว่าเราฝันที่อยากจะ มีศักดิ์ศรี มีความ เขาเรียกว่าให้คนยอมรับในเรื่องความ รักครั้งนี้ของเรากับคนที่เรารักเราจงอย่าหยุด ความฝันของเรานะแต่เราก็ต้องพักผ่อนรีแลกซ์สมองรีแลกซ์ตัวเราเองอย่าเครียดอย่าจมอยู่กับความทุกข์ครั้งนี้นะคะเพื่อนๆแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกขอให้คุณกับคนที่คุณรักสมหวังและมีความสุขนะคะแม่หมอขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะพลังงาน แม่หมออาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกๆคนมีเจตจำนงอิสระเป็นของตัวเอง อย่าให้พลังงานหน้าไพ่กำหนดชีวิตคุณนะคะเพื่อนๆ ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามแม่หมอด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปที่ดีๆให้กับเพื่อนๆต่อไปนะคะวันนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ